ค่ะชื่อสุภาพรแต้มทองนะคะ ชื่อปูนะคะ วันนี้อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่า คิดว่าตัวเองตอนนี้ค่ะพระเจ้าได้นำผ่านเข้ามาอีกซีซั่นที่2นะคะ เพราะว่าเพิ่ง ทำลายรูปเคารพครั้งยิ่งใหญ่ไป แล้วก็แม่ข้าพเจ้ารับเชื่อแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ย้ายบ้านเข้าบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ที่ทำงานค่ะก็ได้มีการเปลี่ยนที่จะไม่ดูแลเด็กแล้วเดือนหน้าก็จะกลับไปดูแลแม่เหมือนเดิม ก็คิดว่าก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ คิดว่า ในการทุกๆสิ่งค่ะที่เราได้พระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าจะทรงนำเราไปเรื่อยๆค่ะ ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ากำลังจะออกจากถิ่นทุรกันดาร